วันหยุดพาลูกเข้าสวน อากาศร้อน เข้าสวนเย็นสบาย เสร็จหรือยังจ๊ะ
พี่เจ๊เอา ขออัน
โอ้ได้ใส่ตะกาด้วย
อ่ะ
ดีไหม
เยอะเกินเหรอ
น้ำมันยังไม่นั้น
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวตอนนั้นก็บีบออกอีกก็ได้ ใส่ไปเลยไม่เป็นไรดอก
พี่เจ๊
ใส่เยอะไป
ล้างมือไปไหมนะ
นะ
ล้างมือเลยไหม
เดี๋ยว
ได้จักถุงพอถาม
3 4 5 6 6ถุง
ได้6ถุง
อันนี้เป็นถุงที่7
น้ำลูกไข่
เดี๋ยวฉันใส่น้ำเพิ่ม
ตอนนี้ก็ทำไผ่ได้หลายต้นละจ้า เอาไว้ไปปลูกหลังบ้านนู้นมีเนื้อที่วางอยู่ทางนู้นอีกนู้น ได้หลายกอเลยวันนี้ เดี๋ยวพาดู พาลูกมาเล่นอยู่ในสวน ชำกิ่งไผ่ ได้หลายกิ่งเลย ใช้งานให้เป็นประโยชน์วันหยุด พาเขาสวน โอ้เป็นตัดไอ้นี่สบาย เย็นไหมจ๊ะเธอ
เธอมาถึงละมุดไม่ได้
พาดูสวนไผ่
ไว้นานๆมาถึงมันจะ
เดี๋ยวจะพาเดินดูหน่อใหม่ หน่อใหม่กำลังขึ้นเยอะ มีแต่หน่อใหญ่ๆเด็กกินแล้วเนี่ย หน่อไม้ สองหน่อสามหน่อกำลังขึ้น พาเดินดูหน่อไผ่นี่อีกสองหน่อใหญ่ๆ อันนี้หน่อใหญ่วันนี้ต้องได้แกงจ้ะ ปล่อยเอาตะเกียนยาว นี่ก็มีจ้ะ นี่ก็หน่อใหญ่กำลังออกนี่หนูอีกก็หน่อนึง เยอะมากเลย เยอะมาก อันนี้หน่อใหญ่ ปล่อยแป๊บเดียวใหญ่เลยเนี่ย ยาวเลย นี่ หน่อไผ่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะ แกงกะทิหน่อไม้
ใครมือว่าง
อากาศ ร้อนๆ แต่ว่าในป่าไผ่เย็นเย็นเข้ามานี่เย็นเลยเนี่ย พาลูกมา ชำกิ่งไผ่ ได้เยอะเลยวันนี้